พาดูป้าป้าเรา กวาด เอาที่ตักขยะมาแล้วก็ตักใส่เลยป้า เป็นปุ๋ยชั้นดีนะที่ป้าป้าเรากวาดเห็นป่ะ อ่า ป้าป้าเรากวาดนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะ ช่วยกันสองตายาย ทำนู่นทำนี่ เนี่ยเขาเรียกบั้นปลายชีวิต บั้นปลายชีวิตก็จะมีความสุขกันตามภาษา นะ เพื่อนๆเราที่รอเกษียณก็ จวนละเหลือห้าปีใช่ไหม อืม ทนไว้ก่อนนะเพื่อนๆ <laughs> เออบนบนอยากเกษียณรอก่อนนะจ๊ะ อีกห้าปี อืม สดชื่นไหมหมู่บ้านเรา อากาศดีอะให้ดูรอบๆมีเพื่อนบ้านน่ารัก <laughs> มีเพื่อนบ้านน่ารัก อืม เก็บกวาดอะไรกันแล้วแต่ก็ไปทำปุ๋ยหมักได้หมดเลย นะ เนี่ยเป็นไงล่ะ ชีวิตต้องสู้ <laughs> ชีวิตพวกเรานี่มันต้องสู้จริงๆนะ สู้ชีวิต ยังต้องทำมาหากินกันอยู่เลย เกษียณแล้วก็ต้องหาเงินใช้อยู่ดีนะ ต้องมีเงินใช้ ต้องทำงาน ป้าป้าเราก็ทำงาน ทำเกี่ยวกับหุ้นนี่แหละ <laughs> โอเค อุ้ยมีป้าป้าช่วยแล้วค่อยยังชั่วหน่อย ไปละพาดูป้าป้าเรา เก็บกวาด